Hello everyone, welcome to my lesson. สวัสดีนะคะนักเรียนม สาม ทุกคนอ่าวันนี้นะคะเราก็จะมา Let's do some exercise กันนะในหนังสือ Workbook in Unit seven นะคะ ให้นักเรียนนำหนังสือ Workbook ขึ้นมาเนาะและเปิดไปที่ exercise B ค่ะอ่าเปิดมาที่ exercise B in page thirty-three นะคะ หน้าที่ สามสิบสามอ่าเปิดกันหรือยังเอ่ย วันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาตะลุยทำแบบฝึกหัดเรื่อง present perfect tense ลืมหรือยังคะ present perfect tense ที่เราเรียนคือ tense เกี่ยวกับอะไร tense เกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตใช่ไหมคะอ่าที่ไม่ใช่ past simple แต่เป็นเหตุการณ์ในอดีตที่ยังส่งผลถึงปัจจุบันหรือยังดำเนินเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันใช่ไหมคะ หรือเป็นการพูดถึงว่าฉันเคยทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาแบบคร่าวๆแบบรวมๆไม่ลงรายละเอียดเนี่ยแหละค่ะคือ present perfect tense อ่านะโครงสร้างของมันก็คืออะไรคะนักเรียนเอาแค่บอกเรา subject บวก have ใช่ไหมคะ have has ตามด้วย verb อะไรเอ่ย ตามด้วย verb three นะคะ หรือ verb ช่องที่ สาม ที่เป็น perfect โอเคนะ อ่าทีนี้พูดถึงการบ้านรอบที่แล้วที่ teacher ให้ไปหน่อยดีกว่า homework นะคะ in live worksheet ในเว็บใบงานออนไลน์อ่าให้ teacher ให้นักเรียนไปทั้งหมด fifteen words and you make to change to verb two and verb three นะคะ and capture this photo that you get point to teacher May ก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปทำ สิบห้า คำที่ teacher ให้ไปให้อยู่ใน verb สอง และ verb สาม จากนั้นนักเรียน capture นะคะเอ่อคะแนนที่นักเรียนได้รับคำตอบที่นักเรียนส่งมาส่งให้ teacher ในแชทไลน์ส่วนตัว โอเคนะ ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ นะคะ twenty person that sends me ก็คือที่ส่ง teacher มา ยี่สิบ คนแล้วอ่ะ ต่อไปก็จะเหลืออีกกี่คนคะ อีก ยี่สิบห้า คนนะม สาม เรามี สี่สิบห้า คน อีก ยี่สิบห้า คนนะคะ อย่าลืมทำส่ง Teacher May ก่อนจะถึงกำหนดวันส่งคือเอ่อวันพฤหัสนี้นะคะ ไม่นั้นเราจะโดนหักคะแนน โอเคเนาะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อ เราพอจะรู้โครงสร้างแล้วใช่ไหมคะ ของ present perfect ที่เราเคยได้เรียนมาเนาะ ก็คือ subject บวก have has บวก verb three ทีนี้ถ้านักเรียนเจอโจทย์แบบนี้นะคะ exercise B นะเขาบอกว่าทำประโยคเหล่านี้ให้เป็น present perfect นะคะ แล้วก็ทำ verb ในวงเล็บ parenthesis นะคะ แปลว่าวงเล็บเนี่ย ให้อยู่ในรูป present perfect ด้วย ถ้านักเรียนเจอโจทย์แบบนี้ปุ๊บ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำคือ หนึ่ง ดูอะไรคะ ดูประธานค่ะ แล้วก็ สอง ค่อยดู verb อ่ะ เรามาดูกันข้อแรก เขาบอกว่า we visit many countries in the past two years นะคะ พวกเราเนี่ยนะไปเยี่ยมมาหลายประเทศไปเที่ยวมาหลายประเทศเลย ในช่วงเวลา สอง ปีที่ผ่านมา past two years อ่าทำให้เป็น present perfect ค่ะ ครูเมย์บอกว่าไงเอ่ยหนึ่งนักเรียนดูประธาน we นะคะ we เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้น we ต้องใช้ have หรือ has คะนักเรียนใช้ have อ่าเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งจะตอบได้คือ have visited นะ เพราะว่าช่อง สาม ของ visit เนี่ย ก็จะคือคำว่า visited นั่นเองนะอ่าตัว verb เนี่ยนักเรียนจะต้องไปเอ่อ searching เอา หรือใครที่แบบเราอยากจะท่อง อยากจะจำได้นักเรียนต้องฝึกท่องกริยา สาม ช่องนะคะอ่าแต่ teacher ก็ให้ทำการบ้านบ้างแล้ว มันก็จะมีบางคำที่จำเป็นที่อยู่ในการบ้านอันนั้น ถ้านักเรียนทำนักเรียนก็จะสามารถจำได้ ต่อไปข้อ สอง Jack see that movie many times นะคะ แปลว่าแจ็คเนี่ยเคยดูหนังเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะอ่ะแจ็คเป็นประธานอะไรเอ่ย เป็น singular นะคะ เอกพจน์ เพราะฉะนั้นแจ็คต้องเป็น Jack has seen นะคะ has seen เนาะ ช่อง สาม ของ see คือ seen โอเคนะ ต่อไปข้อ สาม Susan not finish her English homework อ่า เห็นอะไรที่แตกต่างจากข้อ หนึ่ง ข้อ สองไหมคะ มีคำว่า not อยู่ในวงเล็บด้วย เออ เพราะฉะนั้นเราต้องทำประโยคนี้ให้เป็นอะไรคะนักเรียน negative ค่ะ negative โครงสร้างของมันคือเติม not ไว้หลัง have has อ่ะก็จะเป็น have haven't hasn't นั่นเอง หรือรูปเต็มก็ได้คือ have not has not เพราะฉะนั้นข้อ สาม ดูประธานก่อนเหมือนเดิม ซูซานเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นใช้ hasn't finished hasn't finished her English homework ก็คือยังทำการบ้านภาษาอังกฤษไม่เสร็จเลยนะคะ อ่า ได้ดังนี้เนาะ ต่อไปข้อ สี่ we ก็ใช้อะไรคะ we haven't heard that song before นะคะ นักเรียนที่ชมคลิปย้อนหลังเนี่ยอาจจะกด stop video และฝึกลองทำด้วยตนเองก่อนที่จะค่อยเปิดวิดีโอของครูเมย์เพื่อเช็คคำตอบก็ได้นะคะ เป็นการฝึกฝนการทำแบบฝึกหัด โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไปข้อ ห้า นะคะ ข้อ ห้า I not wear my new jacket ฉันไม่เคยสวมใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวใหม่ของฉันเลย ยังไม่ได้ลองสวมใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวใหม่ของฉันนะคะ I แน่นอนว่าเป็น singular เป็นเอกพจน์ แต่เป็นเอกพจน์พิเศษนะคะ special คือต้องใช้กับ Haven't worn นะต้องใช้กับ have นั่นเอง Haven't worn my new jacket. Worn ก็คือช่อง สาม ของ wear นะคะ ต่อไปข้อ หก They go snorkeling in the Caribbean. Caribbean ก็คือทะเลแถบ Caribbean นะ Snorkeling แปลว่า ดำน้ำนะคะ They เป็น plural เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นต้องเป็น they have gone snorkeling in the Caribbean นะคะอ่าก็คือเคยไปดำน้ำแถบทะเลแคริบเบียนมาแล้ว ข้อ เจ็ด you you นะคะเป็น plural นะ เป็น plural เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น you have arrived late to class three times นะคะ คุณเนี่ยมาเข้าเรียนของฉันเนี่ยคลาสของฉันเนี่ยสายถึง สาม ครั้งแล้วนะ three times แปลว่า สาม ครั้งนะคะ ข้อ แปด Rima Rima นะคะ not try Japanese foods อ่าไม่เคยลองทานอาหารญี่ปุ่นเลย Rima เป็นชื่อคน เป็น name ใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นมันจะเป็น singular เป็นเอกพจน์นะ เพราะว่าคนเนี้ยมีคนเดียวคือ Rima เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นต้องใช้เป็น hasn't tried Japanese foods อ่ะ เป็นไงคะนักเรียนที่ฝึกทำอยู่นะในคลิป ได้คำตอบเหมือนกับ Teacher May ไหมเอ่ย ถ้าได้ clap your hand for yourself นะคะ ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยถูกต้อง แปลว่าตอนนี้เราสามารถทำประโยคที่เขาให้มาเป็น present perfect ได้แล้วนะคะ นักเรียนก็พอจะรู้โครงสร้างของประโยคบอกเล่าและปฏิเสธของ present perfect แล้วนะคะอ่ะก็ให้นักเรียนเขียนลงไปใน workbook ของตัวเอง ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดกันอีก หลายๆ แบบฝึกหัดเลยเป็นการฝึกฝนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดถัดไปกันเลย Let's see exercise C ค่ะ The direction is change the sentences following the example นะคะ คืออะไร คือให้นักเรียนเปลี่ยนประโยคดังต่อไปนี้นะคะ ให้เป็นตามตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่เขาจะให้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเปลี่ยนในรูปของปฏิเสธแล้วก็คำถาม อ่า แล้วก็ตอบคำถามของมันด้วยนะคะ อ่ะ teacher จะเปิดข้อ หนึ่ง ให้เป็นตัวอย่างเนาะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนลองฝึกทำข้อ สอง สาม สี่ ห้า ด้วยตนเอง อ่ะ let's see the first เลยค่ะ อ่า มาดูที่ประโยคบอกเล่าของเขาก่อน They have worked very hard this week อ่ะ ก็คือพวกเขาเนี่ยทำงานกันหนักมากๆเลยนะในสัปดาห์นี้ อ่ะ ประโยคถัดไปนะคะ เออ บรรทัดถัดไปที่นักเรียนจะต้องทำคือทำให้เป็นปฏิเสธนะ อ่ะ เรารู้โครงสร้างแล้วใช่ไหมคะ subject บวก have has อ่า เนี่ย they คือ subject have ก็คือ อ่า verb have แล้วก็ work นะคะ เป็น verbที่ อ่าทำให้เป็นปฏิเสธก็แค่เติมอะไรเข้าไปนักเรียน not หลัง have has เป็น haven't hasn't นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบดังนี้ They haven't worked hard this week อ่าแปลว่าพวกเขาเนี่ยเอ่อไม่ได้ทำงานหนักในสัปดาห์นี้ โอเคนะคะ วิธีการทำให้เป็นปฏิเสธเนาะแค่เติม not หลัง have หรือ has ต่อไปนะคะ นักเรียนต้องทำให้เป็นประโยคคำถามอ่าตัวอย่างของเขาก็ตามนี้เลย เรารู้โครงสร้างประโยคคำถามหรือยังเอ่ย ก็คืออะไรคะ เรารู้แล้วใช่ไหมว่าประโยคนี้ใช้ have has นักเรียนแค่ย้ายค่ะ have หรือ has เนี่ยมาไว้ข้างหน้าอ่าตามด้วยอะไร ตามด้วยประธานและ verb to และ question mark นี่คือโครงสร้างของประโยคคำถาม ถ้านักเรียนรู้โครงสร้างก็จะสามารถเขียนประโยคได้ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เอา have นี่แหละค่ะย้ายมาไว้หน้าค่ะ ได้เป็นดังนี้ Have they worked hard this week? อ่า แล้วก็ใส่ question mark ด้วย พวกเขาเนี่ยทำงานกันหนักหรออาทิตย์นี้ อ่า วิธีการตอบนักเรียนจะสังเกตเห็นท้ายประโยคบอกเล่ามีเครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิด ใช่ไหมคะ เนี่ยแหละคือเราจะต้องตอบตามเครื่องหมายนี้ ถ้าถูกก็คือต้องตอบ yes ถ้าผิดก็คือต้องตอบ no โอเคนะ เพราะฉะนั้นข้อ หนึ่ง เครื่องหมายถูกนะคะ correct mark ก็ตอบ yes they have วิธีการตอบคืออะไร ตอบ yes no ตามด้วยประธานตามด้วย verb have has ถ้าเป็นวิธีปฏิเสธก็จะตอบอะไรคะ No they haven't no they uh, no she hasn't โอเคนะ ต้องมี not ด้วย อ่ะ โอเค เสร็จแล้วสำหรับตัวอย่างข้อ หนึ่ง ทีนี้ข้อ สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนที่ชมคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ ให้นักเรียนกด stop video และฝึกทำด้วยตนเองค่ะ อ่า ฝึกทำด้วยตนเองนะ เปลี่ยนประโยคที่เหลือเนี่ยให้มันอยู่ในรูปของปฏิเสธคำถามและวิธีการตอบของมันนะคะ ใครที่ไม่รู้ให้นักเรียนทบทวนในเรื่องของโครงสร้างที่เราเคยเรียนมานะ อาจจะเขียนโครงสร้างของทุกโครงสร้างลงไป และลองฝึกเขียนประโยคด้วยตัวเอง อ่ะ เดี๋ยวครูเมย์ให้เวลาทำนะคะ โอเค หวังว่านักเรียนจะทำกันเสร็จแล้วเนาะ อ่าทำให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยกดเล่นคลิปเพื่อดูว่าคำตอบของเราเนี่ยตรงกับที่ครูเมย์เฉลยไหมนะคะข้อที่สองนะคะ
ทีนี้มาดู
Rory has met David Beckham ก็คือ Rory เนี่ยเขาบอกว่าเธอเนี่ยเคยพบกับ David Beckham มาแล้ว อ่ะ เป็นเรื่องจริงด้วยนะคะ เพราะว่ามีเครื่องหมายถูกก็คือเคยพบมาจริงๆ ทีนี้นักเรียนทำให้เป็นปฏิเสธอย่างไร อ่ะ ก็คือ Rory เราแยกก่อนประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ เออ ประโยคบอกเล่าก็เขาก็ให้ has มาเนาะ เพราะฉะนั้นทำให้เป็นปฏิเสธคือเติม not เข้าไปค่ะ จะได้ดังนี้ Rory hasn't met David Beckham อ่า Rory เนี่ยไม่เคยเจอ David Beckham มาก่อนนะคะทำให้เป็นคำถามนะคะ ก็จะนำ has มาไว้ข้างหน้าคือ has Rory met David Beckham นะคะ ใส่เครื่องหมาย question mark ด้วย คำตอบก็คือ Yes, she has นะไม่ยากเลยนะคะ ง่ายมากๆเนาะถ้าเราดูโครงสร้างประโยคแหละ ต่อไปข้อ สาม They have bought many things for their new house นะคะพวกเขาเนี่ยซื้อของมากมายหลายอย่างเลยสำหรับบ้านใหม่ของพวกเขานะคะ เครื่องหมายกากบาทแปลว่าข้อนี้ต้องตอบ no โอเคไหมอ่ะแต่เราทำให้เป็นปฏิเสธก่อนก็เป็นอะไรคะ They haven't bought many things for their new house นะคะทำเป็นคำถามก็จะได้เป็นเอา have มาไว้หน้าสุด Have they bought many things for their new house นะคะ แล้วก็ตอบเป็น no, they haven't อ่าข้อ สาม ได้คำตอบดังนี้ ไหนใครตอบตรงกับ teacher บ้าง อ่า เก่งมากเลยนะคะ very good ต่อไป number four Susan has been to the aquarium three times นะคะ Susan เนี่ยเคยไปเอ่อ aquarium เนี่ยสามครั้งนะทำเป็นประโยคปฏิเสธค่ะ ก็ต้องเป็น hasn't นะ ก็เป็น Susan hasn't been to the aquarium three times นะคะทำให้เป็นคำถามนำ has มาไว้หน้าสุด ตามด้วยประธานนะคะ ตามด้วย verb three Has Susan been to the aquarium three times นะคะ ตอบอ่าเป็นเครื่องหมายถูก เพราะฉะนั้นเราต้องตอบเป็น yes, she has ค่ะอ่าไม่ยากเลย ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ ห้า Monica has has many jobs นะคะโมนิก้าเนี่ยเคยเอ่อทำงานมาหลายงานมากๆนะ มีประสบการณ์มาหลายงานมากๆนะคะทำให้เป็นปฏิเสธก่อนค่ะ Monica hasn't has many jobs นะคะ เป็นคำถาม Has Monica has many jobs นะคะ แล้วก็ตอบเป็น no, she hasn't เพราะมันเป็นเครื่องหมายกากบาทเนาะ เป็น wrong อ่ะ exercise C ก็ finish แล้ว อ่ะ เป็นไงบ้าง ใครที่ทำแล้วได้คำตอบเหมือน teacher ทุกข้อเลย ก็เก่งมากนะคะ well done มาก ๆ เลย อ่ะ ใครที่ยังผิดนิดผิดหน่อยอยู่ เราอย่าลืมกลับไปทบทวนเนาะว่า เอ้ย เราผิดตรงไหนเพราะอะไร ดูโครงสร้างดีหรือยังนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวน อ่ะ โอเค ก็เสร็จแล้วสำหรับ exercise C ต่อไปเราไปดู exercise ถัดไปเลยค่ะ Open to exercise D in page thirty-four นะคะ
Okay, everyone.
เปิดไปที่หน้า สามสิบสี่ นะคะ ใน exercise D the direction is rewrite the sentences using contractions. Contraction ก็คือคำย่อนะคะคำย่อรูปย่อเนาะอ่ะนะคะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะเขียนประโยคใหม่ rewrite the sentence นะคะ โดยการใช้คำย่อมีทั้งหมด six sentence ด้วยกันนะคะเอ่อใน present perfect ถ้านักเรียนสังเกตมันจะมีการใช้คำย่อไม่ว่าจะอยู่ในรูปประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือเอาประธานมารวบกับ have has นะคะ เช่น เช่น We have ก็จะได้เป็นอะไรคะ we've นะคะ we've ก็อ่านไปเลยว่า we've อย่างเงี้ยนะคะ I have ก็เป็น I've I've นะคะ เป็นการทำให้มันแบบรวดเร็วนะคะ ออกเสียงได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าเป็นปฏิเสธก็จะมักจะรวบกับ have กับ not นะคะ หรือ has กับ not เช่น ถ้าเป็น have not ก็จะต้องเป็นอะไรคะ haven't ใช่ไหมคะ haven't อ่า แต่ถ้าเป็น has not ก็เป็น hasn't โอเคไหมคะ อ่า อันนี้ก็คือเรียกว่า contraction คำย่อของมันนะ ทีนี้มันก็จะมีถ้าเป็นกรณีอ่าประธานเป็นชื่อคนนะคะ เป็นชื่อคนหรือเป็นเอกพจน์อ่าประธานเป็นชื่อคนหรือเป็นเอกพจน์นะคะ เออเราก็จะต้องเป็นใช้เป็น she has อ่ะสมมุติใช้ she has เพราะเราจะไม่ใช้ she have ใช่ไหมคะ เราก็จะย่อแบบใช้ ve ไม่ได้ มันก็จะย่อได้ดังนี้ค่ะ เป็น she's she's ไปเลย ย่อมาจาก she has ซึ่งอาจจะทำให้นักเรียนสับสน คิดว่าเป็น she is ก็ได้อ่านักเรียนก็ต้องคอยระวังดูว่ามันมี verb t หรือเปล่า ถ้ามี verb t ก็แปลว่าเนี่ยคือ present perfect อ่ะ อันนี้ teacher ก็ทบทวนให้ในเรื่องของ contractions นะคะคำย่อต่างๆ ที่ความจริงเราก็เคยเรียนมาแล้วแหละนะคะ ในโครงสร้างประโยคเนาะอ่ะทีนี้มาดูข้อหนึ่งนะคะ เรามาทำพร้อมกันนะนักเรียนที่ชมคลิปก็อาจจะกด stop ไว้และลองทำด้วยตัวเองดูก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยกดเล่นต่อเนาะอ่ะข้อหนึ่ง We have not visited the museum เราเนี่ยไม่เคยไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เลย เขียนรูปย่อยังไงคะ เขียน have not ใช่ไหมคะนักเรียนอ่าให้เป็นรูปย่อก็จะได้เป็น we haven't visited the museum นะคะ ต่อไปข้อ สอง ค่ะ I have not seen the teacher today อ่าฉันยังไม่เจอครูเลยนะ วันนี้ยังไม่เจอหน้าครูเลยอ่ะก็รวบ have not เป็นอะไรคะ I haven't seen the teacher today อ่าเห็นไหมไม่ยากเลยง่ายมากๆ แค่ทำให้มันอออยู่ในรูปย่อนั่นเองอ่ะข้อ สาม Christopher has Christopher has not come home อันนี้เป็นปฏิเสธนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องรวบ has กับ not เป็น Christopher hasn't come home Christopher เนี่ยยังไม่กลับบ้านเลยนะคะ ข้อ สี่ we have had breakfast พวกเราเนี่ยทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทานอาหารเช้าแล้วอ่ะอันนี้เป็นประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นจะต้องรวบประธานกับ have นะคะ เป็น we've had breakfast นะคะ ข้อ ห้า My mother has gone to the supermarket นะคะ ก็คือแม่ของฉันเนี่ยได้ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วอ่ะ my mother เป็นเอกพจน์นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นมันต้องตามด้วย has อ่ะเราก็ต้องรวบ my mother กับ has ก็จะได้เป็นอะไรคะ apostrophe s คือ my mother's gone to the supermarket อ่า ทีนี้นักเรียนเจอประโยคแบบเนี้ยอย่าไปคิดว่า เอ้ย ย่อมาจาก my mother is gone หรือเปล่า ผิดนะคะ เราดูค่ะ gone verb three นะให้นักเรียนนึกถึงเลยว่ามันอยู่ในโครงสร้างของ present perfect โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ หก ก็จะได้ดังนี้ Crazy hasn't worn the scarf that I made for him นะคะ Crazy เนี่ยยังไม่เคยใส่ผ้าพันคอที่ฉันเนี่ยทำให้เขาเลย อ่ะ ก็เสร็จแล้วสำหรับ exercise D เป็นไงคะ very easy นะ ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่ามันจะต้องย่อต้องรวบแบบไหน เราก็จะสามารถทำได้นะคะอ่ะให้นักเรียนเขียนลงไป uh, in your workbook ของตัวเองเลย Everyone open to this page exercise E and F นะคะ
เคค่ะ
เปิดมาที่ exercise E และ F เลยนะ เดี๋ยว teacher จะให้ exercise E and F เนี่ยเป็น homework นะคะ เป็น homework นะ โดยที่นักเรียนเนี่ยไม่ต้องส่งนะคะ ก็คือให้นักเรียนไปฝึกทำมานะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกัน on Thursday นะคะ วันพฤหัสที่เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพฤหัสนี้นะคะอ่ะ มาดู exercise E ก่อน เขาบอกให้นักเรียน complete the sentences using ever or never คืออะไรให้นักเรียนทำประโยชน์แปดประโยคเนี้ยให้สมบูรณ์นะคะ โดยใช้ ever กับ never ever แปลว่า เคย อ่ะ ก็คือการพูดว่าฉันเคยทำสิ่งนั้น ฉันเคยทำสิ่งนี้แล้วนะ อ่ะ ตรงข้ามกับ never แปลว่าอะไรคะ แปลว่าไม่เคย อ่ะ ไม่เคย นะ นักเรียนก็นำสองคำนี้ไปใส่ในประโยคที่นักเรียนคิดว่า เออ มันเหมาะสมกับบริบทนะคะ เหมาะกับคำว่าเคยทำแล้ว อันนี้เป็นประโยคที่สื่อถึงปฏิเสธว่า เออ ฉันไม่เคยทำนะ ก็จะใช้ never อ่ะ ทั้งหมด แปด ข้อ โอเคเนาะ ก็ exercise นี้ฝากไว้เป็นการบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันวันพฤหัส ต่อไป exercise ถัดไป exercise F ค่ะมาดูคำสั่งของ
โอเค
exercise F ค่ะ Match the statements and questions with the right response นะคะ ก็คือเขาให้เอ่อ statement สถานการณ์นะคะ นักเรียนทั้งหมด แปด นะ แปด ประโยคนะคะ เป็นสถานการณ์ แล้วก็บางประโยคก็เป็นประโยคคำถาม อ่ะ ให้นักเรียนเนี่ยจับคู่กับ right response ก็คือการเอ่อตอบสนองที่ถูกต้องนะ ก็คือคำตอบที่มันเหมาะที่จะเข้าคู่กับสถานการณ์หรือประโยคคำถามที่เขาให้มานั่นแหละนะคะ จับคู่ให้มันถูกต้องนะ มีทั้งหมด แปด ข้อ อย่างเช่นข้อ หนึ่ง นะคะ Have you cleaned your room yet? แปลว่าอะไรคะนักเรียน คุณทำความสะอาดห้องของคุณหรือยัง Yes แปลว่ายังนะคะ หรือยัง อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องเลือกคำตอบที่มันเหมาะสมกับข้อ หนึ่ง อ่ะ teacher จะเฉลยให้นะคะ ก็คือจับคู่กับ D dog No I have been very busy and it's very messy นะคะ ก็คือไม่ฉันยังไม่ได้ทำเลย เพราะว่าฉันเนี่ยยุ่งมากๆ very busy and It's very messy ก็คือแล้วก็ห้องเนี่ยมันก็รกมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เหมาะสมกันเนาะ เป็นประโยคที่เออเนี่ยนี่คือคำตอบของมัน อ่ะทีนี้ก็จะเหลืออีกนะคะ ข้อ สอง ถึงข้อ แปด นะ ให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้าน exercise F ไปจับคู่กันมานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวันพฤหัสว่าคำตอบที่นักเรียนได้เนี่ยจะตรงกับคำตอบของ teacher ไหม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ครูเมย์เอาไว้เท่านี้เนาะ เรามี homework นะคะสอง exercise ด้วยกันคือ E กับ F นะคะ ลองไปฝึกทำด้วยตนเองนะคะ ไม่ต้องส่ง teacher เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันวันพฤหัสนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ That's all for today because we have run out of time. So see you again next time. Bye.